ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา แล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามลำบาก พระเจ้าพระบิดา นี่คือถ้อยคำแห่งความจริง ที่พระเจ้าต้องการจะปลดเปลื้องภาระหนักของลูก เพื่อลูกจะได้พักและพบกับสันติสุขอย่างแท้จริง วันนี้ลูกขอตัดสินใจ วางภาระหนักที่แบกอยู่ วางความกลัว ความกังวลใจทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ ลูกขอพึ่งพากำลังจากพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบาก ผู้ทรงเป็นจอมเจ้านาย เป็นจอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ค้ำจุน และเป็นผู้ครอบครองชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงรับเอาภาระหนัก และทรงปลดเปลื้องให้แก่ลูกแล้ว ลูกขอบคุณกำลังที่มาจากพระองค์ ซึ่งเป็นเหมือนของขวัญในเช้าวันใหม่ เพื่อให้ลูกก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านกำลังรู้สึกอ่อนกำลัง เหน็ดเหนื่อย กับภาระและปัญหาที่แบกอยู่ และไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร โทรมาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง